เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ แปดนาฬิกาหนึ่งนาทีมาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
พรรคพลังประชารัฐนะคะดันพลเอกประวิตรนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะส่วนฐากรนะคะนั่งรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลทำให้พุทธิพงษ์หลุดโผแม้ว่านายกรัฐมนตรียืนยันว่าทำโผรายชื่อเสร็จแล้ว ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวของการปรับคณะรัฐมนตรีหลังจากห้ารัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งค่ะว่าในส่วนของพรรคพลังประชารัฐที่มีการประชุมกรรมการบริหารพรรคและสสเมื่อวานนี้นั้นรองหัวหน้าพรรคก็ได้เปิดเผยกับสำนักข่าว INN ค่ะว่าในการประชุมเพื่อพิจารณาบุคคลเพื่อเสนอชื่อเข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนั้นยังไม่มีข้อสรุปใดๆที่แน่ชัดซึ่งคงต้องรอให้กรรมการบริหารพรรคเป็นผู้พิจารณาอีกครั้งก่อนขณะที่อีกหนึ่งแหล่งข่าวจากพรรคพลังประชารัฐได้เปิดเผยนะคะว่า ทางพรรคได้มีการเสนอชื่อของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีให้นั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะส่วนทางด้านนายพุทธิพงษ์ปุณณกันต์หลุดจากการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแต่มีชื่อของนายฐากรตันทสิทธิ์ดำรงตำแหน่งแทนค่ะส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีการเสนอชื่อของนายอนุชานาคาสายแต่อย่างไรก็ตามนะคะมีแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเองก็เปิดเผยเหมือนกันว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีจัดทำรายชื่อคณะรัฐมนตรีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งอยู่ในกระบวนการของการตรวจสอบคุณสมบัติส่วนจะเป็นไปตามโผที่ออกมาหรือไม่นั้นก็ยังไม่สามารถที่จะทราบได้ ไปดูในมุมของนักวิชาการกันบ้างค่ะก็มองว่าปรีดีดาวฉายว่าที่ขุนคลังคนใหม่นะคะไม่ร้องยี้ค่ะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว้าวนะคะและก็เชื่อว่าอาจจะมีการปรับครม.อีกครั้งนะคะใกล้เลือกตั้งใหญ่ รองศาสตราจารย์ดรเจตโทนวนิกค่ะคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองและก็เป็นอดีตที่ปรึกษาคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญนะคะเปิดเผยกับสำนักข่าว INN ถึงการปรับคณะรัฐมนตรีในส่วนของหัวหน้าทีมเศรษฐกิจค่ะว่าถ้าตามโผก็คือนายปรีดีดาวฉายที่จะมาเป็นขุนคลังคนใหม่ก็ถือว่าเป็นชื่อที่ไม่ถึงกับยี้นะคะแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดต้องว้าวค่ะออกกลางๆมากกว่าเพราะชื่อชั้นของนายปรีดีในแวดวงการเงินการธนาคารโอเคแต่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์ในส่วนของภาครัฐบาลเท่าไหร่นักการที่จะใช้นายแบงค์มาคุมเศรษฐกิจของประเทศนะคะอาจจะไม่ work เท่าไหร่ค่ะถ้าเทียบกับบุคคลที่มาจากอดีตผู้ว่าการแบงค์ชาติเพราะน่าจะได้รับการยอมรับในวงกว้างมากกว่า ส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนั้นนะคะเชื่อว่าจะมีการสู้รบตบมือกันมากค่ะเพราะว่าเป็นกระทรวงที่อุดมไปด้วยผลประโยชน์มากมายอย่างไรก็ตามเชื่อว่าการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ยังไม่ใช่ครั้งสุดท้ายค่ะแต่จะมีการปรับอีกครั้งแน่นอนก่อนการเลือกตั้งใหญ่นะคะเพื่อเป็นการจัดแถวและก็จัดกำลังรองรับการเลือกตั้งนั่นเองค่ะ ปิดท้ายกันที่สภาพอากาศนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาเผยค่ะช่วงนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะคะตกหนักหน่อยที่ภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและด้านตะวันตกของประเทศไทยในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ก็พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือรวมถึงอ่าวไทยด้วยลักษณะเช่นนี้จึงทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องค่ะฝนตกหนักบางแห่งนะคะที่ภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสมด้วยกรุงเทพมหานครปริมณฑลค่ะวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะและอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ จบการเสนอข่าว แปดนาฬิกาหกนาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น